สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูไปโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอย support คอยเกื้อกูล คอยแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักของคนที่เราแคร์ The Emperor เนี่ยคือการที่ปกป้องกับคนที่รักกับปกป้องกับคนที่ดูแลการที่จะมอบใจให้ใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในความรู้สึกการแคร์ใจการแคร์ความรู้สึกของเรา Death การจบการเลิกราสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ตัดจบการเลิกกันไปหรือมีพลังงานให้ความพลัดพรากความผิดหวังความเสียใจความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันที่เราจบกันออกไปห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปในเมื่อคนหนึ่งคนหนึ่งหมดรักในคนคนหนึ่งที่หมดใจไปเราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่จะหันหลังจะมีคนที่กำลังคิดจะมีคนที่ไต่ตองว่าเขาขาดคนที่สำคัญที่สุดของเขาไปหรือเปล่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเฝ้ามองกำลังเฝ้ารอกำลังรอคอยคนคนหนึ่งที่ให้โอกาสหรือคนคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมออดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงหวนกลับคืนไม่ได้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยคือพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันหรือคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือการที่มีความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงใจหรือเป็นคนที่ไม่ได้เคยแคร์กับเราในวันนั้นไม่เคยสนในความรู้สึกไม่เคยแคร์ในความคิดกำลังไต่ตองกำลังตกผลึกแห่งความคิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญห้าเหรียญคือพลังงานไพ่ความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีไพ่แห่งการที่วิ่งตามหาความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจ ของคุณนะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจกำลังโหยหาคิดถึงวันที่คุณคุณเคยทำเพื่อเขาในวันหนึ่งที่คุณเดินตามเขาในทุกๆก้าวและคุณหยุดเดินตามเขาเขาหันกลับมาเขาไม่เหลือใครในคนที่เคยเข้าใจคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยดูแล The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่จับได้การโป๊แตกความรู้สึกการจับได้ว่าเขามีคนอื่นดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance คือพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดสายใยแห่งความรักการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่พัฒนาและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบๆตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้าคือการที่การมองไปข้างหน้าของเรานะวันอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่หันหลังมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาแล้ววันเวลาปัจจุบันจะทำให้สิ่งที่เป็นอนาคตและอดีตแห่งความทรงจำเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่คุณอาจจะมีเรื่องขุ่นเคืองในความคิดในความรู้สึกอาจจะต้องปล่อยมันออกไปแต่การที่จะปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งตัดอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึกเพราะเราไปเข้าไปผูกมัดเราเข้าไปผูกพันกับความรักและความผูกพันที่เรามอบให้ใจให้เขาเต็มที่ให้กับเขาเต็มร้อยนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาวันที่ขาดกันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยดูแลเคยเดินก้าวเคยเคยแลกความคิดเคยเข้าใจเคยสนับสนุนเคยช่วยเหลือเคยเกื้อกูลกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การก้าวไปข้างหน้ายังมีความคิดถึงกับใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณที่มีความคิดถึงอยากให้เขากลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยากให้เขากลับมาปรับเปลี่ยนอยากให้เขากลับมาเปลี่ยนแปลงการที่คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองและกลับมาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าผิดในวันนั้นกลับมาแก้ไขในวันนี้นะครับเป็นพลังงาน เป็นพลังงานแห่งไพ่การเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่การที่เปลี่ยนแปลงการล้มและลุกขึ้นใหม่ในความเป็นตัวตนของคุณคนทุกคนมีสิ่งที่เราเคยผิดหวังมีสิ่งที่เราเคยเสียใจมีสิ่งที่เราเคยเศร้าแต่ในวันที่เราเศร้าในวันที่เราเสียใจเราจะไม่เสียใจนานเพราะวันเวลาดำเนินต่อไปเรื่อยๆวันเวลาที่ไม่เคยรอใครวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในพลังงานของไพ่แห่งสายฝนความรู้สึกเป็นพลังงานไพ่เทวดาความรู้สึกที่มันอาจจะชโลมลงมาจากสายฝนที่ทำให้ชุ่มฉ่ำในหัวใจการกำเนิดในความรู้สึกครั้งใหม่ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ไอ เป็นไพ่ของน้ำแข็งความคับข้องใจความยุ่งยากและความค้นหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่จะมีการที่เลือกและตัดสินใจในเส้นทางเดินทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจจะมีโอกาสและสิ่งต่างๆและสิ่งดีๆที่เข้ามาคุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและทางเดินด้วยตัวของคุณเองเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่การที่มีการวางแบบแผนการวางเป้าหมายหรือเขาวางแผนการที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่รู้นะว่าคุณนะอาจจะไม่เชื่อมั่นไม่ให้โอกาสหรือไม่ให้อภัยกับเขาแต่ตอนนี้เขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทักทายกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณง้อคุณอ้อนวอนคุณวิงวอนคุณให้คุณคืนกลับให้คุณหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ในเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมคุณกับเขาเคยมีความเข้าใจเคยมีความรู้สึกดีๆเคยมีความผูกพันและความผูกมัดแสงดาวแห่งศรัทธาคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลแรงพลังงานไพ่ความสุขและความสมหวังการเทปัญหากับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้วความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการเริ่มต้นในตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นที่ตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่การปกปิดความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังเจ็บปวดและกำลังว้าวุ่นกำลังร้อนใจเหมือนเขาปกปิดความลับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พลาดสิ่งที่ดีและสิ่งที่สำคัญที่มีคุณในวันที่ไม่มีกันแล้วในวันที่ห่างไกลในวันที่ไม่ได้พบเจอเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในตอนนี้นะภายนอกก็จะดูไม่มีอะไรภายในเขารู้สึกถึงความหงุดหงิดความว้าวุ่นความไม่สบายใจมีพลังงานไพ่การหวงแหนหรือการที่มีคนที่กำลังแอบหวงแอบหึงในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงกับของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนอยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาติดต่ออยากกลับมาทักทายนะเหมือนเขากำลังวางแบบแผนหรือการวางแผนที่จะกลับมาง้อคุณเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากส่งข้อความมาอยากให้คุณอ่านข้อความของเขาและตอบเขาด้วยเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังมีเหมือนเดิมหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ The Sun The Sun คือความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาพูดคุย หรือเขายอมรับผิดแห่งผลแห่งการกระทำที่ผ่านมา การแก้ไขของเขาเขาอยากชัดเจนกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบดาบ สิบดาบคือพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความทุรนทุราย ในตอนนี้เขาอาจจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวด ในวันเวลาที่เขาไปพบเจอใครแล้วใครคนนั้นไม่ได้จริงใจกับเขาไม่ได้แคร์เขา ไม่ได้สนใจเขาเหมือนเขาทุ่มเทไปเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา ในความรู้สึกของเขาช่างว่างเปล่าเหลือเกินนะครับ มันมีความรู้สึกที่ เจ็บปวดและ ทุกข์ทนทรมานใจในตอนนี้ของเขา ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ได้รับบทเรียนและความรู้สึกที่มันเจ็บปวดมากกว่าคุณในวันนั้นทวีคูณขึ้นไปเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณสิ่งที่แตกหักพังไปความนิ่งของคุณความเงียบของคุณ คุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วกับสิ่งที่คุณเคยทำในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่นิ่งเป็นฝ่ายเราที่ไม่ตามเขาแล้วเป็นฝ่ายเราที่ไม่ง้อเขาแล้ว แต่การที่คนคนหนึ่งกลับมาขอโอกาสหรือให้อภัยขอโทษในสิ่งที่ผิด แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เราผิดหวังให้เราเสียใจที่เคยมีคนอื่นไปกับอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าความฝันความหวังคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวของเราเองนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองมีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหาการที่มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหาโหยหาคุณอยู่หรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์แปดเหรียญการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากพูดคำว่าเขาเสียใจเขาขอโทษที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บหรือกับคำพูดคำจาหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะไปตัดจบกับอีกคนหนึ่งมานะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เหมือนเขาไม่เหลือใครแล้วเขาอยากติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอ่ามอต้น ขอพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ น้ำนะครับอขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ในปัจจุบันมีพลังงานไพ่ในสามไม้เท้านะสามไม้เท้าคือการที่การขยับขยายในหน้าที่ของเขาหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหวังถึงในเรื่องการงานการเติบโตในสายงานหรือในการงานของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญคือพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาขอร้องการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่การเรียนรู้ในสิ่งที่เริ่มเริ่มต้นกันใหม่นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของ คุณเองนะ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เห็นโอกาสหรือเห็นเห็นในสิ่งที่มีค่าสำหรับในปัจจุบันเนี่ยเขาอยากกลับมาแก้ไขปัจจุบันทำวันนี้ให้เป็นวันที่มีความสุขที่คุณกับเขาได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก้าวดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กำลังคิดเยอะมีคนที่กำลังเครียดมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณ The Temperance ความผูกพันยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ความผูกพันความผูกมัดความรักยิ่งเพิ่มพูนความรักยิ่งทวีคูณตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนใจกำลังร้อนรนกำลังเดินหน้ากลับมาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเราที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ของเขานะมีพลังงานไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยคือพลังงานไพ่การเดินจากหรือการหันหลังในวันที่อยู่ด้วยกันกับไม่เคยเห็นในสิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้ในวันที่ห่างไกลหรือในวันที่เราถอยมาเขาอาจจะเห็นแต่ความทรงจำดีๆที่มีคุณเสียงของคุณความเสียงหัวเราะของคุณเสียงความรู้สึกของคุณยังก้องอยู่ในความคิดยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขา Wheel of Fortune With the World นะครับเป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากหวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาและมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้หรือการที่ใครคือคนที่เป็นห่วงเขาใครคือคนที่คอยแนะคอยเตือนคอยบอกเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้ามีคุณคอยเป็นกำลังใจเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พูดคุยกับคุณได้ทุกๆเรื่องแต่ในสิ่งที่เขาไปแล้วมันเหมือนความกดดันคุยกับใครไม่ได้พูดกับใครไม่ได้ไม่มีใครเข้าใจในความคิดไม่มีใครเข้าใจในความรู้สึกเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจหนักมากในตอนนี้การติดต่อสิบไม้เท้าเป็นพลังงานให้ความทุ่มเทการกระทำของคนคนหนึ่งหรือเขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขาที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยากทำให้คุณเชื่อมั่นการที่ทำให้คนที่รักเชื่อมั่นในความรักในความสัมพันธ์คือการไว้วางใจซึ่งกันและกันการให้และการให้ให้ด้วยใจให้ด้วยความรักให้ด้วยความผูกพันและการช่วยเหลือและการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่กำลังทุกข์ใจมีคนที่กำลังเสียใจนะมีพลังงานไพ่สี่ สี่เหรียญนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่กระวนกระวายใจมีคนที่อยากไปหาคุณหรือมีคนที่อยากพบเจอกับคุณใน เร็วๆหรือการที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณเร็วๆเขาไม่อยากปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานเพราะคุณกำลังเลือนลางและจางหายไปจากความรู้สึกของเขาในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขากลับมามีสติเขากลับมาเห็นในทุกๆสิ่งที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขามีพลังงานไพ่เดวิลเป็นพลังงานไพ่ความพัฒนาการความรักความโลภความโกรธความหลงการที่มีคนที่กลับมาแล้วเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเขาจะหวงคุณเขาจะหึงคุณเขาจะคลั่งรักคุณนะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะไปไปแล้วไปไม่โอเคไปแล้วไปแล้วพบพบเจอกับสิ่งที่เขาเหมือนไปแล้วเสียใจมาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะไม่ยอมจากคนที่รักคนที่แคร์คนที่ช่วยเหลือคนที่ผูกพันไป King of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่ง ที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะมีพลังงานไพ่ในสองไม้เท้าเนี่ยคือพลังงานไพ่การเฝ้ามองโอกาสหรือการเฝ้ามองจังหวะหรือเป็นคุณกำลังมองถึงสถานการณ์ในความเป็นจริงและความเป็นไปคนที่กลับมาง้อคนที่กลับมาแคร์คนที่กลับมาสนใจต้องจริงใจและต้องชัดเจนต่อกันคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงคำพูดโกหกคุณหรือถึงคำพูดไม่จริงกับสิ่งที่เราให้อภัยกับคนที่เรารักเพราะเรารักเพราะเราแคร์เพราะเราทุ่มเทให้กับเขาแต่สิ่งที่เราให้โอกาสหรือสิ่งที่เราให้อภัยกับเขาไปแล้วเขาต้องเห็นคุณค่าและแคร์กับการให้อภัยการที่ไขว่คว้าโอกาสและการเริ่มต้นกันใหม่นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Nine of Pentacles นะ Nine of Pentacles คือพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอยการเฝ้ามองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าในวันนี้เขาอยากติดต่อเขาอยากพูดคุยเขาอยากเคลียร์ใจเขาอยากมีคุณในในวันที่เป็นปัจจุบันและในวันที่เราวางแบบแผนด้วยกัน The Star การดึงดูดของจักรวาลคุณกับเขาได้พบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันคนที่สร้างบุญคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนสำหรับบางท่านอาจจะมีการพลัดพรากในความรักในความสัมพันธ์การกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะเราต้องแก้ที่ตัวของเราเองพฤติกรรมการกระทำและสิ่งต่างๆจะขึ้นอยู่กับวันเวลาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันอดีตที่ผ่านไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงวันเวลาปัจจุบันที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือเหรียญมีพลังงานไพ่ Six of Cups Six of Cups คือพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงสถานที่เก่าๆคิดถึงสถานที่เดิมๆหรือในตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เคยพาคุณไป ในสถานที่เดียวกัน ในตอนนี้มีคนที่กำลังโหยหา มีคนที่คิดถึง มีคนที่อยากหวนกลับ และเป็นครอบเป็นครัวโอกาส ที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าโอกาสที่ได้จากคุณมันอาจจะน้อย แต่เขาจะพยายามติดต่อในหัวใจ ซึ่งกันและกันการรักกันหรือความแคร์ใจกัน ไม่ต้องพยายามใช้แค่ความรู้สึกในความชัดเจนในความจริงใจ ในการแคร์ใจ ในการดูแลของคนที่รักกัน มีพลังงานให้การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีการคาดอะไรแล้ว คาดการได้อย่างแม่นยำ ในวันเวลา ในห้วงวันเวลา ในสิ่งที่คุณคาดการณ์ ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ในสิ่งที่คุณมีแบบแผน ในสิ่งที่คุณมีเป้าหมาย The Temperance นะครับ เป็นพลังงานให้ขามาผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำ กรรมก็คือการกระทำ พฤติกรรมและการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนอย่างนั้น ได้รับการกระทำแบบนั้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับอดีตที่ผ่านมา การกระทำในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่คุ้นเคย คนที่รู้ใจ คนที่คุ้นตา คนที่อยากอยู่ด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่บุพเพนำพา พบเจอคนที่เกื้อกูล พบเจอคนที่เกื้อหนุน พบเจอคู่อดีตชาติของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน เด็กถือดาบนะ การแอบสืบ การแอบส่อง หรือเขากำลังมองรูปคุณภาพคุณ เรื่องราวเก่าๆมันผุดขึ้นมา อยู่ในความทรงจำ อยู่ในความคิดของเขา เขาอยากพบเจอกับคุณ เขาอยากเคลียร์ใจ เขาอยากอยู่ร่วมกับคุณ เขาอยากทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งแล้ว เป็นฝ่ายคุณที่จะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่ง ในตอนนี้เราคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนและ แต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมในทุกๆเรื่อง ยอมในทุกๆอย่างแก่เขา แต่คนที่ผิด แต่คนที่กระทำไว้กับเราต้องมาขอโทษ ต้องมา คืนดีหรือต้องมาแคร์เราในความคิดในความสัมพันธ์ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการอยู่ร่วมกัน ความรักคือการดูแลและความห่วงใยและความผูกพันของคนที่รักกันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะ มีพลังงานไพ่สามเหรียญ มีพลังงานไพ่ Three of Wands นะ Three of Wands คือพลังงานไพ่การที่มีคนที่เดินไปข้างหน้า ในวันที่เดินไปข้างหน้าแล้ว ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมันมีสิ่งใหม่ๆ มันมีโอกาสใหม่ๆ มันมีเส้นทางเดินใหม่ๆ ที่ให้คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกในเส้นทางเดินต่างๆในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun The Sun นี่คือความอบอุ่น คือความสำเร็จ หรือคนที่มีชื่อเสียงความโดดเด่น ในแวดวงสังคม คนที่รู้จักคุณเยอะ คนที่รู้จักคุณมาก สิบเหรียญ สิบเหรียญคือพลังงานให้ความเติมเต็มเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองของมีค่าที่เพิ่มพูนนะมันเหมือนมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวอยากมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ห้าดาบเป็นพลังงานไพ่ความหวาดระแวงหรือการไม่ไว้ใจการกระทำของคนคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณไม่ไว้ใจในวันนั้นเขาอยากกลับมาเคลียร์ทุกปัญหาเขาอยากกลับมาแก้ทุกปัญหาการพูดการคุยกันและการกระทำในสิ่งที่พูดการใช้หัวใจและการใช้ความรู้สึกความคิดตรงกับคำพูดความรู้สึกตรงกับคำพูดหัวใจตรงกับการกระทำนะมีพลังงานไพ่ในหกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความห่วงใยเหมือนเป็นฝ่ายเราที่ช่วยเหลือเขาในวันนั้นเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาและเห็นคุณค่าในวันที่ห่างไกลหรือในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลับเข้ามาแล้วแคร์ใจช่วยเหลือกันคอยดูแลกันคอย support ในจิตใจของคนที่เรารักการแคร์ใจคนที่รักกันเขาใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารักเขาแคร์กับความคิดเขาแคร์กับความรู้สึกเขาแคร์กับหัวใจของคนที่รักสามดาบเป็นพลังงานให้การติดต่อการสื่อสารมีคนที่อยากพูดคำว่าเขาเสียใจเขาขอโทษเขาสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมาการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ King of Cup ราชาถือถ้วยการตามตื้อการ ขอร้องของคนคนหนึ่งนะคนที่อาจจะเป็นฝ่ายฝ่ายเขาที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือคู่ของเขาคุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณเขาอยากจบกับคุณด้วยความรักและความผูกพันและความที่ดูแลในความรักด้วยกันนะครับของชาวธาตุน้ำนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ